สวัสดีค่ะ
โอ้ที่เมืองแวงดังสวรรค์อยู่กันพอเพียง
ตอนนี้เราก็อยู่กับขบวนนะคะ วันนี้อยู่ที่อำเภอแวงน้อยนะคะ
รอลมใจสร้างสรรค์รุ่งเรืองมองเมืองแวงน้อยสดใส ไปน้ำนองบอ
ตอนนี้บอบอก็ มาเซิร์ง กับนางรำนะคะ แหมขบวนนางรำก็รำ อยู่นะคะ
ไปบอกคนงามบึงแวงน้อยน้ำนองบอไปกราบขอพรเจ้าพ่อไปสนอไปนำกัน แหวงน้อยบ้านน้องของดีๆมีสารพันผู้ทำงานป่าไม้ลือล้านบึงละอานน้ำสาบไหล
โอ้ ได้คะแนนแล้ว
เมืองแห่งคนดีประเพณีวัฒนธรรม เมืองแวงคุณน้ำใจงามบ่อใจดำอยากชวนอายไป
โอ้ยพ่อใหญ่นี่ก็บอกมาก่อน
ถ้าวัดเริงราละหานนามากมวลน้ำใจถ้านางแนวทางหวังรักไรอุ่นใจหลายยามไปการเมืองแหวงน้อยงามตาบารมีหลวงปู่คุ้มครองหลวงปู่วรพจน์ชื่อก้องทั่วแหลมทองทุ่งรถระเดียงโอ้ที่เมืองแวงดังสวรรค์อยู่กันพอเพียงหล่อหลอมใจสร้างสรรค์รุ่งเรืองมองเมืองแวงน้อยสดใส
บอบอไม่มีพื้นที่นะคะ
ไปน้ำนองบอ
มาแต่บอบอคนเดียวนะคะ
เอาสวดสว
รับรางวัลแล้วสดสดสด
ดจังบาทนะครับ จากเทศบาลตำบล เหลือง นะครับในส่วนของเทศบาลตำบลก้านเหลืองนะครับ จะมีขบวนที่ นำเข้าสู่บุญคุณลานในครั้งนี้นะครับ จำนวน7นะครับ ก็คือขบวนที่1เทิดไท้องค์ราชานะครับ ขบวนที่2 บูชาหลวงปู่
กูตึงห้วยกูตึงห้วย
วรพุทธิการ ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของตำบลก้านเหลืองนะครับ
กูกระดอกกูกระดอก ปัดเก็บแล้ว
สืบสานวัฒนธรรมบุญคูลานอันล้ำค่า ก็คือขบวนปราสาทนะครับ เราได้ร้อยเรียงเม็ดข้าวเป็นปราสาทนะครับ
ขบวนเคลื่อนต่อไปเลยนะครับขอเชิญเลยนะครับ
เดินต่อเลยครับน้องๆเดินต่อเลยนะครับ และขบวนต่อมานะครับ เป็นขบวนศาสตร์พระราชาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
เดี๋ยวก็จะตั้งขบวนเดินขบวนใหม่นะคะ
แล้วก็ขบวนต่อไป เรื่องวิธีปัญญา ภูมิปัญญาห ท้องถิ่นไทยนะครับ
ตรงนี้จะเป็นคณะกรรมการนะคะ
แล้วก็ขบวนสุดท้ายยังมาไม่ถึงนะครับ
แต่ละตำบลต้องมาลำฟ้อนตรงนี้นะคะ
ใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะครับ
เคลื่อนตัวเลยนะครับ
น้องๆครับเชิญต่อเลยนะครับต่อเลยครับ บ้าได้แล้วได้อีหลาน ท่านได้ข่าวอำเภออยู่ <laughs> ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอแวงน้อยทุกท่านนะครับที่ได้เยี่ยมชมของเทศบาลตำบลก้านเหลืองของเรา ปีนี้จัดมาหน่อยนะครับปีหน้า สิจัดหลายก็ดีอยู่ <laughs> นะครับ ขอกำลังใจจากพี่น้องทุกท่านนะครับ โดยท่านนายกเทศมนตรี ผู้ที่อยู่บนช้างนะครับก็ท่านนายกเทศมนตรี
ตอนนี้คือยังไม่ถึงอำเภอนะคะ
ท่านพระครูศรีพัฒสารนะครับ
ก็ แต่ละตำบลก็มาแสดงให้กับคณะกรรมการได้ชมก่อนนะคะ
เจ้าวาดวัดคำโพนนะครับเจ้าคณะ ตำบลก้านเหลืองเขต2นะครับท่านธีระยอดเพชรนายกเทศมนตรีตำบลก้านเหลืองนะครับแล้วก็ท่านมังกรภูวินแก้ว
เมื่อกี้ก็ชม บอบอไปแล้วนะคะ
สมาชิกสภา
โยกย้ายนิดๆหน่อยๆกับนางรำแต่ว่าพื้นที่ไม่เหมาะนะคะ
ท่าน สมชอบท้าวมนตรีนะครับ เลขานุการนายกเทศมนตรีนะครับ ซึ่งในขบวนนี้นะครับก็ประกอบด้วยช้าง4เชือกนะครับ
ไปต่อครับไปต่อนะครับ
อันขบวนนาทาโมเนี่ย ว่าได้แล้วเลยครับขบวนนา ขบวนหน้ารอเพื่อนเลยนะครับขบวนหน้า ให้เพื่อนเต้นเล็กบาทก่อน
โอ้ด้านโน้นมีแบงค์ 20ด้วย
เอาหานางงามเลยนะครับเด้อรถประสาท
100 ก็20 20
นางงามเลยแล้ว
มานี่แน่ว่าสัน
รอขบวนหน้ารอด้วยนะครับ
ไม่ได้งบกับเขาเลย
มาแบ่งเอาเด้อผู้ใดอยากได้เป็นลูกไพ่ รถขบวนปราสาทนะครับรอนางงามด้วยครับลืมหอนางงาม
บางขบวนคือเขาเสร็จแล้วนะคะไปถึงจุดหมายแล้วนะคะ ขบวนที่แบบว่าเริ่มต้นตั้งแต่ทีแรกคือไปถึงจุดหมาย แยกย้ายแล้วนะคะ แต่ขบวนสุดท้ายก็ยังไม่ออกจากโน่นเลยค่ะ จุดเริ่มต้นเลยเพราะว่า ขบวนค่อนข้างยาวมากเลย บอ เดินไม่ทันขบวนแล้วนะคะนี่ไอ้ก็จะเก็บบรรยากาศให้ชมย้อนหลังนะคะโน่นขบวนหน้าโน่นเขาไปเสร็จแล้วนะคะ โอ้บอบอเดินเก็บพริกนะคะเดินเก็บพริกอย่างเดียวเลย ไม่สนใจขบวนแล้วตอนนี้
นางงามขึ้นรถเลยครับ
ขอเก็บพริกก่อนนะคะ
ผู้ใดนับได้ หัวหน้างานรอด้วยนะครับ
โดนลุมแล้วครับตอนนี้บอบอโดนลุมแล้ว
นางงามไป2 กิโลแล้ว
โอ้ยญาติหนูจักสิไปทายให้ยัง เอ้า บอบอนะครับโอ้โหตัวตึงนะครับตัวตึง กินกล้วยไหมกินกล้วยไหมบอ บอบกิน
รอขบวนนิดนึงนะครับ ไม่รู้ว่าทางอำเภอจะให้ขบวนไหนเข้าบ้างนะครับ ค่อยไปสลายอยู่ด้านในนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะ ตอนนี้จะถึงที่ว่าการอำเภอแล้วนะคะ
อี
นี่
บ่เคย
ที่ว่าการอำเภอแวงน้อยนะคะ
สำเนียงหวานจ่อยจ่อย คนแวงน้อยเว้ามวนหู
เดี๋ยวเราไปดูขบวนด้านในเลยนะคะ นี่ก็มาถึงแล้วนะคะ ช้างของเรา เดินขบวนมาถึงที่ว่าการอำเภอแวงน้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนุ่น เจ้าใบบุญน้อยเมื่อกี้ โชว์สเต็ปนิดนึงนะคะ ชุดนิดหน่อยโอ้ ภาพชัดขึ้นหรือยังคะ เดี๋ยวเราลืมย้อนดูคลิปเอานะคะ นี่ใบบุญมาแล้วค่ะ โอ้ดูรถที่ประดิษฐ์ประดอยมา ก็น่าจะมีการประกวดกันด้วยนะคะ น่าจะมีการประกวดกันด้วย
มีลูกน้อยๆมาด้วยน่ารักน่ารักค่ะโอ้ยอยากจะถ่ายรูปจังเลย พ่อครูพระครูสิริ
นี่มาแล้วค่ะทั้งหมดช้าง4เชือกนะคะ
ค่ะ
วันนี้ดูรถขบวนมีแต่สวยๆเลยนะคะ
สุดยอดถือว่าเป็นบุญบารมีเรายังไม่มีข้อมูลว่าช้างแต่ละเชือก
ทั้งนางรำ เยอะแยะมากมายเลย
ชื่ออะไรพลายอะไรบ้าง ช้างก็จะมีควานช้างควานช้างถ้าออกศึกถ้ามาในลักษณะการแห่ที่สมเกียรติอย่างนี้ก็จะต้องแต่งตัวให้เหมาะสม
ใช่ให้เข้าค่ะใช่ค่ะ
ค่ะการแต่งตัวของช้างก็จะต้องมีครบถือเป็นบุญตาของพวกเรานะคะที่ได้ ดูได้ชมได้ชื่นชม
อ๋อ บอบอมาทางนี้ค่ะ
ช้างทั้งสามเชือก
4เชือกค่ะ
โอ้สุดยอดมากเลยนะคะ ท่านนายก ใช่คุณนายท่านนายกหรือเปล่ามองไกลๆไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่ค่ะเป็นเลขาใช่ใช่ค่ะ
เป็นเลขาของท่านเนาะ ทีมงานเลขาสุดยอดเมื่อวานก็มาสนุกด้วยกัน
เลขาค่ะ
นะคะ
ตำบลก้านเหลืองจะสื่อถึงหลวงปู่วรพจน์นะคะแม่ครูอ้อยคะ
โอ้ดู บอบอนะครับดูบอบอ
ค่ะ
มีแม่สีด้วยนะคะค่ะ
ไปมุดพี่ขวัญแล้วนะคะบอบอของเรา
สวยงามค่ะ
ค่ะ
อยากจะลงไปถ่ายภาพจังเลย
ไปถ่ายก็ได้ค่ะ
ไปเราไปถ่าย แต่ไม่มีกล้อง
ให้แม่ครูอ้อยไปค่ะ
ไม่มีกล้องไม่มีกล้อง
ค่ะ สื่อถึงเรื่องของหลวงปู่วรพจน์นะคะมีแม่ศีลมีพระครูนะคะ
เพราะว่าอำเภอแวงน้อยเนาะข้นชื่อก็หลวงปู่วรพจน์นะคะที่เราเคยไปงานนะ
เป็นด้านศาสึนานะคะหลวงปู่วรพจน์พิธานซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของ
เราเคยไปงานนะคะ
ชาวอำเภอแวงน้อยนะคะค่ะเปิดโอกาสให้แม่ครูอ้อยได้ลงไปทักทายช้างนะคะไปถ่ายภาพนะคะ ค่ะสำหรับขบวนช้างนั้นนะคะก็จะได้เป็น
ใครๆก็อยากมาถ่ายนะคะ
ทีมของมาจากเทศบาลตำบลก้านเหลืองโดยท่านนายกจิรายอดเพชรค่ะพร้อมกับ
คือช้างมีทีมเดียวนะคะที่มาโดยตำบลก้านเหลืองนะคะ
ทีมงานของ ตำบลก็คือท่านกำนันบุญเพ็ญพลดงนอกกับพี่น้องชาว
คือตำบลอื่นจะไม่มีช้างนะคะ
ตำบลก้านเหลืองทุกท่านนะคะ
มีตำบลเดียวที่มีช้างมาร่วมนะคะโน่นขนาดพิธีกรยังต้องวิ่งลงมาจากเวที
กี่ปีมาแล้วคะที่เราไม่เห็นขบวนแห่ช้างนะคะ ท่านนายกจิราท่านก็นำ แม่ครูอ้อยคะแต่ว่าช้างนี้ไม่น่าจะไม่มีคะแนนนะคะเพราะว่าอาจจะไม่มีในกำหนดของหลักเกณฑ์การประกวดของ
อ๋อ
ซุ้ม
ก็มีการประกวด
อันนี้ตัวเล็ก
หรือว่าปราสาทข้าว
ด้วยนะคะ
น้องใบบุญ
น้องใบบุญค่ะ
น้องใบบุญน่ารักมาก
ค่ะ
พิธีกรติดใจใบบุญนะ
อันนี้พลายขวัญเมือง
พายผังเมืองน้องใบบุญพายผังเมืองค่ะ
เชือกที่สอง
ขวัญ
พลายขวัญเมือง
สวัสดีค่ะ
พลายเชือกที่สอง
ปลายหนุ่มเซ
พลายนมเสก
นั่นไงเขามีชื่ออยู่ข้างๆค่ะ
ชัยมงคล
เชือกที่สามชัยมงคล
ชัยมง ค่ะ
แม่ครูอ้อยคะ
อันนี้น้องใบบุญ
แม่ครูอ้อยมีชื่ออยู่ข้างๆ FC ใบบุญนะคะ
FC ใบบุญ
เห็นไหมคะจะมีอยู่ตรง
ถ้าทุกท่านเป็น
เสื้อค่ะ
FC ของ
FC ของใบบุญค่ะใช่ค่ะ
ทีมงานของช้างเนี่ย เขาจะลง FC ว่าพลายวันนี้ก็จะมี
ค่ะ
FC นะคะว่า
ค่ะ
พลายน้องใบบุญแล้วก็
ใบบุญ
ค่ะ
ใบ
แม่ๆได้มาร่วมงานที่แวงน้อย
ได้มาร่วมงานของบานบุญกุลาสู่ขวัญข้าวของอำเภอแวงน้อย
ค่ะ เพราะใครติดตามช้างที่โดนทารุณแล้วเขาไปซื้อมา
ของเราในวันนี้นะคะ ค่ะ
นะคะ
แต่สวยมากเลยนะคะค่ะ
ควานช้างไปซื้อมาเลี้ยง นะคะก็เลยได้ติดตาม FC ช่วงนี้ช้างเขาจะลงกัน
โอ้ตอนนี้คือ มีคนมาถ่ายภาพเยอะแยะมากมายแล้วนะคะตอนนี้
ใครเป็น FC ของนายกจิระส่งเสียงขอบคุณท่านนายกจิระหน่อยค่ะ
สุดยอดเลยนะคะ
ยังไม่ได้ออกคลิป
FC ของท่านนายกปุ้ยนะคะ
ขอถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้โบเซกโชว์นะครับ
ทีนี้สนามของนางรำนะคะจะมี
สำหรับคลิปนี้ก็เนาะถ้าชอบก็อย่าลืมนะ
ที่ระลึกแล้วค่ะ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะ ขบวนก็มาถึงอำเภอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็น